สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาจ้าวันนี้มาทอดปลาทูนึ่งกัน นี่เลยทอด3ตัวนะคะ ไปตลาดมาก็ซื้อปลาทูนึ่งมา3ตัว เขาจะขายเป็นแพ็คนะคะ3ตัวนี้ซื้อ35 บาทนะคะ อันนี้แบบตัวไม่ใหญ่นะคะ อันนี้แบบตัวเล็กนะคะ ซื้อมาทอด3ตัวแล้วก็จะแกงเผ็ด2ตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งจะไว้ให้หลานนะคะ ก่อนจะแกงก็นำมาทอดก่อนนะคะ ถ้าจะไม่ทอดก็ได้นะคะ แต่สมพรจะทอดก่อน เคี่ยวเครื่องแกงเผ็ดให้หอมจ้า เป็นเมนูง่ายๆเลยนะคะวันนี้ เครื่องแกงเผ็ดนะคะนำมาเคี่ยวให้หอมนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ปลาทูก็จะมีรสเค็มนิดๆ เราก็ใส่ไปนิดเดียวนะคะ นี่จะเป็นน้ำตาลจ้า ปรุงรสก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำปลาทูนึ่งที่เราทอดไว้มาใส่ลงไปเลยจ้า ใครจะแกงแบบไม่ต้องทอดก็ได้นะคะ แต่ทอดก็ทำให้หอมอร่อยกว่านะคะ แล้วแต่ความชอบเลยจ้า นี่นะคะ เครื่องแกงเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาทูลงไป ใส่ลงไปทั้งตัวเลยนะคะ ใครจะหั่นครึ่งก็ได้ แต่สมพรไม่ได้หั่นครึ่งนะคะ แกงทั้งตัวเลยค่ะ ก็เป็นแกงเผ็ดปลาทูง่ายๆนะคะ ชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเยอะหน่อยหนึ่ง สมพรจะแกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ เผ็ดๆ อร่อยอร่อยจ้า ก็เป็นเมนูแบบง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วจ้า เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ น่ากินไหมคะ กินกับข้าวร้อนๆ ปลาทูนึ่ง แกงเผ็ด ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อร่อยอร่อยจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่ชามเลยค่ะ นี่จ้า น่ากินไหมคะ 2ตัวกินคนเดียวนะคะ นี่เนื้อนิ่มๆนุ่มๆของปลาทูนะคะ ก็จะทำให้อร่อยนะคะ ต้มยำยิ่งอร่อยใหญ่เลยใส่ซดน้ำนะคะ แต่เปลี่ยนรสชาติมาแกงเผ็ดดูบ้างนะคะ ปลาทูนึ่งจ้า อร่อยอร่อยนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ ก็ฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมพรด้วยนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่นะคะ ว่าจะมีเมนูอะไรมาอีกนะคะ สมพรต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ